ไม่ต้องขอโทษเรื่องที่ผ่านมา
เฮ้ยแกวันนั้นนะฉันเจอผู้ชายคนหนึ่งบอกเลิกกับแฟนมันน่ะ
ไม่
โอ้ทำไม
ทำไมอ่ะ
อ่ะ
มันบอกว่าแฟนมันอ่ะอ้วน
ฟ้ายังฟ้าไม่เคยเปลี่ยนไป
ดูคนนี้สิ
ดวงนี้ก็ยังเป็นสี
ไหน อ่ะ สวยอ่ะ
หุ่นดีอ่ะ
ฟ้าเดิมเก่า
อยากได้ว่ะ ไม่คนแบบนี้เลยนะ
ได้แบบนี้คือ
เหมือนใจ
แฟนไม่เลิกอ่ะ
สวยอ่ะสวยจังอ่ะ
ฉันไม่เคยเปลี่ยนเลย จะนานเพียงใดในใจดวงนี้ก็ว่างเปล่า เมื่อไรไม่รู้เลย
แก ว่าไง แกจำผู้หญิงเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนได้ไหม เออจำได้ ฉันอยากผอมอย่างนั้นว่าทำไมฉันไม่ลดวะ
เชอรี่เชอรี่เจนเจนเจนมาดูเชอรี่แล้วเชอรี่
หมอคะช่วยด้วยช่วยด้วย
เอาไปเลยมาเนี่ยเอาขึ้นเตียงเลย ไปทำอะไรมาเนี่ย
อยู่ดีๆก็หมดสติไปอะค่ะหมอ หนูเจอยานี้ในกระเป๋าอะค่ะ
เฮ้ย นี่มันยาลดความอ้วนนี่ แล้วกินเนี่ยปรึกษาแพทย์บ้างยัง
หนูก็ไม่ทราบค่ะ
เนี่ยยาเนี่ยต้องปรึกษาแพทย์ก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน
เนี่ยเราได้ยานี้มาจากไหนเนี่ย
ไม่รู้อะค่ะ จากอินเทอร์เน็ตค่ะ
รู้ไหมถ้าแบบเนี้ยมันอันตรายถึงชีวิตเลยนะ ถ้าจะซื้อยาเนี่ยต้องปรึกษาแพทย์ก่อน ไม่ใช่ทำแบบนี้
อืม
ถ้าอยากจะลดความอ้วนนะ ให้ออกกำลังกาย ไม่ใช่หายามากินเพื่อลดความอ้วนแบบนี้ เข้าใจไหม
อืม
ฟังไว้
ได้
ไม่มีอะไรแล้ว กลับบ้านพักผ่อนได้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เรา ไม่มีอะไรเหมือน
แกลุงนี้มาออกกำลังกายดีกว่าเนาะ
บอกแล้ว
แม่ไม่น่าไปกินเลยอะออกกำลังกายสนุกกว่าเยอะเลย
วันหลังก็ไม่ต้องไปสั่งมาอีกนะยาลดน้ำหนักเนี่ย
เออไม่สั่งแล้วแหละฉันโอ้โห เข็ด
อืมออกกำลังกายดีกว่าสุขภาพดี
ที่เราสองได้มาผูกพัน เมื่อไรที่ฉัน ไม่เจอเธอคิดถึง ทุกนาที